ครับก็ก่อนอื่นขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนที่วันนี้มาติดตามการถแถลงข่าวจากพักประชาชนนะครับหลังจากที่เมื่อวานเราได้มีการติดตามผลการเลือกตั้งตลอดทั้งคืน ตอนนี้ผลการเลือกตั้งก็ออกมาน่าจะเป็นที่แน่ชัดนะครับในทุกๆจังหวัดทั้ง47จังหวัดที่มีการเลือกตั้งในระดับอบจเมื่อวานนี้นะครับก่อนอื่นนะครับผมในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับอยากแสดงคําขอโทษถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับที่พวกเราอาจจะยังรุนรงนะครับในการให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในระดับท้องถิ่นในระดับอบจที่ยังไม่แข่งขันพอนะครับทำให้วันนี้เนี่ย เราเองนะครับก็อาจจะยังมีนายกอบจอนะครับที่อาจจะยังไม่ได้มากพอแต่อย่างไรก็ตามวันนี้มีคุณเฮงวีระเดชผู้พิสิทธ,ธิ์นะครับที่เดี๋ยววันนี้จะมานําเสนอให้พวกเราฟังนะครับว่าเรามีนโยบายดีๆอะไรที่พร้อมจะผลักดันนะครับในจังหวัดลําพูนให้ดีกว่าน,นี้นะครับสิ่งที่พวกเรายืนยันมาโดยตลอดนะครับก็คือยืนยันในเรื่องของการออกไปใช้สิทธิ์ของประชาชนนะครับยิ่งมีจํานวนผู้ออกไปใช้สิทธิ์มากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งเป็นผลดีต่อ,อ,อการพัฒนาการเมืองท้องถิ่นมากขึ้นเท่านั้นนะครับอย่างที่2นะครับก็อยากจะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดลําพูนนะครับที่ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันถ้าเราลองดูเนี่ยเมื่อวานจังหวัดลําพูนเป็นจังหวัดที่มีจํานวนสัสดส่วนนะครับผู้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสูงเป็นอันดับหนึ่งเมื่อเทียบกับอีก47จังหวัดที่เหลือนะครับก็เป็นที่มาที่เราได้นะครับนายกอบจอในจังหวัดลําพูนนะครับอย่างไรก็ตามพวกเรายังรู้สึกเสียดายโอกาสนะครับที่ อีกหลายๆจังหวัดนะครับที่พักประชาชนเนี่ยถ้าเราสามารถรณนงค์ลงให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์ได้มากกวนน่านี้นะครับเราอาจจะสามารถชนะการเลือกตั้งในจังหวัดในระดับอ,อบจได้นะไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเชียงใหม่น,นครนายกนะครับสมุทรปราการตราและก็สมุทรสงครามนะครับที่เราอาจจะไม่สามารถที่จะเฉือนชนะการเลือกตั้งได้ซึ่งแพ้ระดับที่1เนี่ยไม่ถึง10%เท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามครับถ้าดูจากผลการเลือกตั้งเมื่อวานนะครับ ก็จํานวนสอจอนะครับที่พักประชาชนได้รับความไว้วางใจจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนรวมทั้งหมด132คนนะครับจาก33จังหวัดนะครับถามว่าใน1 3 3ใน132คนนี้นะครับมาจากที่ไหนบ้างก็แบ่งเป็นจังหวัดที่มาจากจังหวัดที่เราส่งนายกเนี่ย80คนนะครับแล้วก็จังหวัดที่เราไม่มีนายกเนี่ย52คนยกตัวอย่างนะครับในฝั่งที่เป็นสอบจอที่มาจากจังหวัดที่เรามีนายกเนี่ย ก็มีทั้งเชียงใหม่และลำพูนที่ได้รับถึง15ที่นั่งนะครับในส่วนที่จังหวัดที่เราไม่ได้ส่งนายก52คนก็อย่างอุดรธาน,นีก็ได้รับถึง13ที่นั่งนะครับก็เราก็ยังยืนยันว่าในระดับของสอปจอเองนะครับก็จะสามารถทําหน้าที่นะในการตรวจสอบการใช้งบประมาณอย่างแข่งขันรวมถึงผลักดันนะครับการบรรจุงบประมาณนะครับโครงการต่างๆเพื่อแก้ไขปัญหากับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้นะครับ วันนี้จริงๆผมมีสิ่งที่อยากนําเสนออยากสื่อสารถึงการทํางานไปข้างหน้าของพักประชาชนนะครับยังไงเดี๋ยวขอเชิญคุณวียเดชนะครับขึ้นมานําเสนอคู่กับผมนิดนึ่งนะเป็นแผน100วันแรกนะครับหปีแรกแล้วก็1สมัยแรกที่เราจะพัฒนาจังหวัดลําพูนให้ดีกว่าน,นี้ครับครับอันนี้เป็นสิ่งที่ ทีมงานของพักประชาชนนะครับพร้อมกับคุณเียเดกนะครับแล้วก็สอจอในจังหวัดลำพูนอีก15คนพร้อมที่จะทำงานขับเคลื่อนทันทีนะครับในนโยบายที่เราได้นำเสนอไว้นะครับตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับหน้าจอที่เราพร้อมจะลงรายละเอียดของนโยบายลงไปในระดับพื้นที่นะครับเรามีข้อมูลต่างๆนะครับที่เราเรียกกันว่าซิตี้ดาต้าแพลตฟอร์มนะครับหรือว่าข้อมูลเชิง G S ข้อมูลเชิงพื้นที่มีทั้งในเรื่องของจุดกำเนิดไฟป่าจุดที่เกิดไฟป่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมา มีแผนพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากนะครับมีเรื่องของพิกัดชุมชนหมู่บ้านเพื่อดูว่าพื้นที่ไหนที่มีความกระจุกตัวของประชากรมีในเรื่องของโครงไก่ถนนแล้วก็จุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เราเอามาวิเคราะห์นะครับในการจัดทํานโยบายต่อจากนี้นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นผมขอยกตัวอย่างเพียงแค่หนึ่งตัวอย่างนะครับในเรื่องของรพอพสตซึ่งก็อยู่ในนโยบายของคุณบริเเดชเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างแผนที่นะครับที่แสดงให้เห็นถึงความกระจุกตัวของชุมชน นะครับจุดแดงๆก็คือจุดที่ตั้งชุมชนต่างๆวงกลมวงสีน้ําเงินคือรัศมีการให้บริการของโรงพยาบาลศูนย์อย่างเช่นโรงพยาบาลอาําเภอนะครับจุดสีเขียวก็คือจุดของรอพศอต่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดที่เราจะคุ้งเป้านะครับไปยกระดับรอพศอตอนะครับให้สามารถที่จะลดความแออัดของโรงพยาบาลศูนย์ได้ก็คือบรรดาจุดสีเขียวๆ er ที่อยู่นอกวงกลมสีน้ําเงินนะครับแล้วก็มีความกระจุกตัวของชุมชนค่อนข้างหนาแน่นผมอยกตัวอย่างอย่างเช่นอาเภอลี้นะครับที่อยู่ล่างสุด ก็จะเห็นว่ามีจุดที่ชุมชนที่อยู่นอกการให้บริการของโรงพยาบาลศูนย์นะครับแล้วก็มีรอพศอตตตั้งอยู่ตรงนั้นนะครับนอกเหนือจากปัญหานะครับทางด้านระบบสาธารณสุขแล้วจริงๆปัญหาอย่างอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องถนนหนทางนะครับเรื่องปัญหาน้ําท่วมไฟส่องสว่างเอ,อ่อหรือว่าปัญหาอื่นๆอย่างเช่นด้านสิ่งแวดล้อมการจัดการขยะนะครับทุกๆอย่างเราพร้อมที่จะลงมือทํางานต่อจากนี้นะครับในช่วงที่จะมีการจัดทํางบประมาณเพิ่มเติมกลางปีปี68 รวมถึงการปรับปรุงแผนปฏิบัติราชการของท้องถิ่นนะครับเพื่อนําไปสู่การจัดทํางบประมาณปี69ที่โดยทำลายปกตปิเนี่ยจะมีการปรับปรุงแล้วก็เริ่มนําเสนองบประมาณปีถัดไปในช่วงเดือนพฤษภาค,คมนะครับที่ทีมนายกจะต้องจัดเตรียมจัดทําข้อมาญงบประมาณรายจ่ายประจําปีในปีถัดไปนะครับเพราะฉะนั้นช่วงเวลาต่อจากนี้นะครับช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับถึงเดือนพฤษภาค,คมที่จะถึงนี้จะเป็นช่วงที่พวกเรานะครับจะลงไปยังพื้นที่นะครับเพื่อเอานโยบายต่างๆที่เราได้หาเสียงไว้ นะครับลงไปสอบถามพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับว่าจุดไหนที่มีความจําเป็นเร่งด่วนมากน้อยกว่ากันนะครับการตัดสินใจก็จะไม่ได้มาจากทางทีมนายกของพวกเราอย่างเดียวนะครับเราจะใช้แพลตฟอร์มการจัดทางบประมาณแบบมีส่วนร่วมนะครับเ,เปิดเผยการใช้งบประมาณการตั้งงบประมาณอย่างโปรง่งใสนะครับหนึ่งในนั้นก็คือแพลตฟอร์มที่เราพร้อมแล้วนะครับที่จะไปลงรับฟังปัญหาของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับยกตัวอย่างเราอาจจะแบ่งงบประมาณออกมาราวๆห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต ซึ่งปัจจุบันอบอจลำพูนมีงบประมาณต่อปีประมาณ4 0 0อกว่าล้านนะเผื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนมาร่วมกันตัดสินใจได้นะว่าจะต้องการนโยบายใดๆที่เราได้นําเสนอไว้ในพื้นที่ใดก่อนมากน้อยกว่ากันนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างนะครับที่พวกเราพร้อมจะลงมือทํางานทันทีเอาองค์ความรู้ที่เรามีจากสมัยที่ทํางานท้องถิ่นตั้งแต่สมัยคณะก้าวหน้านะครับผนวกกับการใช้เทคโนโลยีต่างๆเพื่อพัฒนาจังหวัดลำพูนให้ดีกว่าเดิมนะครับอย่างไรก็ตามเดี๋ยวก่อนที่จะ ส่งต่อให้กับคุณสลายุทธ์ผมอยากจะให้โอกาสนะครับทางคุณวระเดชมาสื่อสารกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนผ่านไปยังสื่อมวลชนก่อนอีกสักครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวเชิญทางคุณวีระเดชครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนที่ดูไลฟ์สดอยู่ขณะนี้นะครับก็ผมเฮงครับวิระเดชภูพิ์นะครับปัจจุบันก็อายุ37ปีนะครับก็อนอื่นก็จะขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับที่จังหวัดลําพูนที่ ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเยอะเป็นระดับน่าจะเป็นันดับหนึ่งของประเทศคือเราก็รักษาแชมป์ไว้ได้อีกแล้วนะครับแล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดลําพูนนะครับที่ช่วยให้ลําพูนเรานะครับตื่นตัวทางการเมืองนะครับแล้วก็เราจะได้มีตัวอย่างของการที่ว่าการเมืองท้องถิ่นเนี่ยจะได้ทํางานใกล้ชิดประชาชนนะครับต,ต่อจากนี้ผมก็คงจะ,ะถ้ากกตรับรองแล้วนะครับก็คงจะตั้งใจทํางานในฐานะ นายกอบจอจากพรรคประชาชนนะครับก็โดยมีแนวการทํางานแบบ3าปอนะครับ 1. โปร่งใสนะครับ 2. มีประสิทธิภาพนะครับ 3. การทํางานร่วมกับประชาชนครับก็ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนเพียงเท่านี้ก่อนครับครับก็เดี๋ยวลำดับต่อไปยังไงอาจจะให้ทางเลขาธิการพักนะครับคุณสลายุทธใจหลักนะครับได้นำเสนอเพิ่มเติม เกี่ยวข้องกับในเรื่องของผลการเลือกตั้งในเมื่อวานที่ผ่านมาเช่นครับครับสำหรับการเลือกตั้งวันเสาร์ผมเชื่อว่ามีพี่น้องหลายคนประชาชนและตื่มนมวลชนเองก็อยากทราบนะครับว่าการเลือกตั้งวันเสาร์มีผลกระทบอย่างไรบ้างแต่อย่างไรก็ตามตลอดที่เราพยายามเช็คข้อมูลณนะเวลานี้ยังได้ไม่ครบนะครับต้องบอกว่าข้อมูลที่กอทนิ่งนิ่งพอสมควรแล้ว เราเลยพยายามเลือกดูที่จังหวัดที่นิ่งแล้วมาวิเคราะห์ดูนะครับก็จะพบข้อมูลที่น่าสนใจนะครับว่าการเลือกตั้งรอบนี้แน่นอนว่าตัดส่วนผู้ามาใช้ติดลดลงอย่างแน่นอนจาก60กว่าเปอร์เซ็นต์62.8ครั้งที่แล้วมารอบนี้อยู่ที่ประมาณตั้55เปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่าคะแนนหายไปประมาณสัก7-8เปอร์เซ็นต์ประชาชนไม่ได้มีโอกาสมาใช้ติดประมาณ7-8เปอร์เซ็นต ประมาณตัวเลขก็ประมาณสองล้านกว่าคนนะครับที่ประชาชนไม่ได้มีตรวจร่วมในการเลือกตั้งในรอบนี้ซึ่งน่าจะมีผลมาจากการเลือกตั้งวันเต่านะครับแล้วก็มีบางจังหวัดที่น่าสนใจนะครับเพราะผู้มาใช้ติลดิ์ลงอย่างมากอย่างมีนัยยะสาคัญอย่าง1 5เปอร์เซนจันทบุรีนะครับภูเก็ตนี้ก็ติดกว่าเปอร์เซ็นนะครับรวมถึงนนทบุรีสมุทรปราการสุราษฎร์ชนบุรี ชนบุรีและก็ระยองที่ประมาณ7% 8เอร์เซเมื่อเราดูจำนวนตัวเลขของผู้ที่ไม่ได้มาใช้สิทธิ์เนี่ยแต่ละที่ก็จะอาจจะตรงผลต่อคะแนนของผลการเลือกตั้งด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่อยากให้ทางกรกะตได้ทบทวนแนวทางในการประกาศวันเลือกตั้งในอนาคตว่าการเลือกตั้งวันเสามันสอดคล้องกับ าการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนหรือไม่นะครับซึ่งการเลือกตั้งครั้งนี้ผมถือว่า,าเป็นบทพิสูจน์อันหนึ่งนะครับว่าการเลือกตั้งวันต่อไม่ตอบโจทย์ต่อการใช้ชีวิตจริงของของประชาชนไม่เอื้อให้ประ,ประชาชนเข้ามาใช้สิทธิ์ได้นะครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็ตอนนี้มีอยู่สองจังหวัดนะครับที่เรายังมีความสงสัยนะครับแล้วก็คณะผู้สมัครนายกของพรรค รวมถึงกองหน่วยการเลือกตั้งที่จะต้องคอยติดตามนะครับก,ก็คือจังหวัดเชียงใหม่กับจังหวัดสมุทรปราการโดยเฉพาะบัตรที่มีการระบุว่าเป็นบัตรเสียที่มีจํานวนไม่น้อยนะครับเมื่อเทียบกับคะแนนแพ้ชนะแล้วอาจมีผลต่อผลการเลือกตั้งดังนั้นก็จะตอนบ่ายนี้ก็จะมีการไปยื่นนะครับให้กับกอตอเพื่อขอให้มีการมาตรวจสอบบัตรเสีย ว่าจํานวนเป็นอย่างไรถูกต้องตามที่ได้มีการเปิดเผยออกมาหน้านี้หรือไม่นะครับเท่านี้ครับสุดท้ายก่อนเปิดให้พ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนได้มีโอกาสตั้งคําถามนะครับผมอยากยืนยันว่าพวกเราจะมุ่งมั่นตั้งใจในการทํางานการเมืองท้องถิ่นต่อไปนะครับนอกจากในสนามของอบอจอแล้วมองไปข้างหน้ายังมีในสนามของระดับเทศบาลการทํางานเชิงพื้นที่แบบเมื่อสักครู่ ที่เราเปิดให้เห็นว่าเราพร้อมจะลงไปเก็บเกี่ยวปัญหารวบร,รวมประเด็นเข้ามาพร้อมเปิดให้ประชาชนมีส่วนร่วมที่คุณวิระเดชได้พูดว่าเรายึดหลักประสิทธิภาพโปร่งใสและมีประชาชนเป็นศูนย์กลางรเราเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าอบจอจังหวัดลําพูนจะเป็นสนามแรกที่เราจะพิสูจน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเห็นว่าการทํางานการเมืองท้องถิ่นตามแบบฉบับของพระประชาชนจะสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับประชาชนชาวไทยทั่วทั้งประเทศได้ก็ขออนุญาตเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้ตั้งคําถามครับ อย่างจังหวัดลําพูนเนี่ยครับชนะเพราะว่าคนที่มาใช้สิทธิ์เนี่ยใช้สิทธิ์ค่อนข้างเยอะครับประมาณ7จ็ดเปนทีนี้มันกลายเป็นการตอกย้าว่าพรรคประชาชนนะครับมันแพ้ตั้งแต่ลงแข่งหรือมีข้อเสียเปรียบตั้งแต่ลงแข่งเลยไหมครับครับจริงๆไม่อยากให้ไปโทษว่าเป็นประเด็นใดประเด็นหนึ่งนะครับที่ผมได้เปิดการถแถลงตั้งแต่ครั้งแรกนะครับตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยก็คือเรายืนยันว่าจํานวนของคนที่ออกไปแสดงพลังจะเป็นประโยชน์ที่สุดต่อ,อก,การเลือกตั้งแต่ในขณะเดียวกันเราเองก็อาจจะยังรุนแรงได้ไม่แข่งขันมากเพียงพอ นะที่ทําให้ประชาชนเนี่ยออกไปใช้สิทธิ์น้อยกว่าการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาตามที่คุณสลายุทธ์ได้ถแถลงไปอย่างไรก็ตามแต่เนี่ยเรื่องของการจัดการเลือกตั้งนะครับให้มีความโปรง่งใสยุติธรรมแล้วก็ประชาชนสะดวกในการออกไปใช้สิทธิ์มากที่สุดก็เป็นหน้าที่ของกกตเหตุผิดปกติที่คุณสลายุทธ์ได้น,นําเสนอเป็นเมื่อสักครู่พวกเราก็ดําเนินการตามกระบวนการต่อไปครับก่อนหนะ้าพรคประชาชนมีการเปิดให้ส่งหลักฐานนะครับการทุจริตเลือกตั้งนะครับ จะมีการไปยื่นหรือว่ามีหลักการเปิดหลักฐานเพิ่มเติมหลังจากนี้ไหมครับครับก็ตามที่ผมได้ให้ข่าวไปเมื่อวานนะครับก็มีการยื่นเรื่องเข้ามาแล้วแล้วก็ประมาณ30เรื่องเราก็มีการส่งนะครับให้ผู้สมัครไปยื่นเรื่องต่อกกตแล้วถามว่าตอนนี้มีจานวนเพิ่มขึ้นมากน้อยอย่างไรนะครับก็เดี๋ยวมีเรื่องที่จะแจ้งเข้ามาเรื่อยๆก็รอตรวจสอบแล้วก็อยู่ในกระบวนการที่กําลังดาเนินการครับเรื่องหลักๆเป็นอะไรบ้างครับพี่เทงก็เมื่อกี้เมื่อสักครู่ก็จะมีเรื่องที่คุณสลายุทธได้นําเรียนใช่ไหมครับว่าผลการเลือก ผู้ออกมาใช้สิทธิ์ก็ลดลงแต่วันนี้ก็เป็นเหตุผิดปกตินะครับก็ยังมีอีกหลายๆกรณีเดี๋ยวรอติดตามกันดูต่อครับก่อนหน้านี้เคยตั้งเ,เป้าว่าจะเป็น4หัวเมืองที่จะได้ครับอย่างนี้นถือว่าพักเรายังไม่ประสบความสําเร็จในการสนามท้องถิ่นไหมครับผมไม่เชื่อว่าเป็นอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวกรณีตัวอย่างของอบจจังหวัดลําพูนเนี่ยจะเห็นว่าทันทีที่เราทราบผลการเลือกตั้งอย่างชัดเจนนะครับเราพร้อมที่จะลงมือทางานทันทีไม่ต้องรอให้คุณวิรเดียได้รับรองตําแหน่ง รเราพร้อมที่จะส่งทีมงานลงไปทํางานในพื้นที่ทั้ง8อําเภอในจังหวัดลําพูนนะครับแล้วก็ก่อนถึงเดือนพฤษภาคมจริงๆจะเป็นฤดูกาลจะเป็นช่วงที่ทางนายกจะต้องเตรียมเสนอร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปี69นะผมเชื่อว่าตอนนั้นเราจะมีข้อเสนอที่เป็นรูปธปรรมมากนะว่าปัญหาต่างๆในพื้นที่จังหวัดลําพูนนะครับส่วนไหนที่เราสามารถบรรจุได้ในงบเพิ่มเติมกลางปี68ส่วนไหนที่เราไปบรรจุได้ในงบเพิ่มเติมปีในงบประจำปีปี69 ก็พร้อมที่จะให้ประชาชนทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็ตรวจสอบในการทํางานของพวกเราครับการชนะจังหวัดลําพูนจังหวัดเดียวนะครับมันจะเป็นการสร้างความกดดันให้กับตัวผู้สมัครเองไหมครับว่า4ี่ปีหลังจากนี้ถ้าทําไม่ได้ขึ้นมานะครับกระแสแฟนคลับเองเนี่ยจะ,จะ,จ,ะจะตามไปถล่มหรืออะไรไงครับครับเรื่องความรู้สึกส่วนตัวเดี๋ยวให้ทางคุณวีระเดชได้ตอบคําถามเนาะนะครับเรื่องความกดดันส่วนตัวก็ไม่ได้กดดันนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วเราทำนโยบายมาก่อนแล้วว่าสี่ปีเนี่ยภายใต้กรอบงบประมาณเราจะทำอะไรได้บ้างมันมันอยู่บนตั้งอยู่บนความเป็นไปได้นะครับถือว่าไม่ได้กดดันเพราะเพราะคิดว่าน่าจะทำได้แน่นอนครับผมขอถามเป็นเรื่องนะครับเรื่องก่อนหน้านี้มีคุณทักษินไปลงพื้นที่หาเสียงแล้วก็จะมีวลีเรื่องแดงกินส้มหรืออะไรเงี้ยครับอันนี้มันบอกได้ไหมครับว่าตอนนี้คือแดงกินส้มแล้วครับ <c oughs> ถามพี่เทนก็ได้ครับพี่ <c oughs> พติ่ง จริงๆผมคิดว่าแล้วแต่การตีความนะครับว่าการกินส้มไปถึงยังไงนะครับก็ส้มอีกก็เป็นผลไม้มงคลนะครับแล้วก็ที่จังหวัดลําพูนเองก็จะเป็นอีกหนึ่งสนามนะครับที่ผมคิดว่าเราจะสามารถพิสูจน์ฝีมือให้ทุกคนเห็นนะครับแล้วก็การทํางานการเมืองที่มีคุณภาพนะครับทํางานอย่างโปร่งใสตรงไปตรงมานําเสนอนโยบายให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเห็นได้น,น่าจะเป็นสิ่งสําคัญมากกว่าการที่เราโยนวลีกันไปมา นะครับในสื่อมวลชนในหน้าสื่อครับการถามเ,ยเลยไปน,นิดหนึ่งครับคือการที่คุณทักษิณไปเนี่ยหาเสียงนะครับก็ไม่ได้ชนะทุกเวทีถ้ามองในการเมืองภาพใหญ่นะครับคุณทักษิณยังถือว่ามีมนขังอยู่ไหมครับสำหรับการเลือกตั้งครับถ้าเราดูภาพรวมการเลือกตั้งทั้งประเทศนะครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าสัดส่วนที่ได้มากสุดก็คือผู้สมัครที่ประกาศลงในนามอิสระไม่สังกัดพรรคการเมืองใดโดยตรงนะแต่เราก็จะรู้ตาม หน้าสื่อมวลชนอยู่แล้วนะครับว่าผู้สมัครใดที่สังกัดพรรคการเมืองใดในเบื้องหลังนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมหนึ่งนะครับผมก็คิดว่าสิ่งที่ตอนนี้เราเห็นเรื่องของการไม่เต็มที่กับการกระจายอำนาจนะครับของพรรคเพื่อไทยที่เป็นพรรคแกนนําของรัฐบาลเนี่ยนะครับอาจจะเกิดขึ้นได้จากการแข่งขันในสนามการเมืองท้องถิ่นหรือเปล่าในระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พวกเราต้องช่วยกันตั้งคาถามต่อไปครับ หมดคำถามแล้วนะครับยังไงวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับ